แรง สนับสนุนโดย แมคค u รี ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พูดคุยกับพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก ซี จี เอส เอ็ม บี พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับ
ค่ะ ดีดขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ แต่ก็ไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะคะ
ไม่ไกล
มีเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ด้วยนะคะ สัปดาห์นี้กรอบดัชนีเป็นยังไงแล้วก็กลยุทธ์ด้วยค่ะ
ครับ กรอบคือหนึ่งหกสองศูนย์ครับหนึ่งหกหกหกศูนย์ครับ กรอบอาจจะได้ทั้งเดือนเลยนะครับเนี่ยกรอบเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครึ่งหลังของเดือนมีนาครับมีโอกาสซึกๆครับ
หนึ่งหกหกศูนย์ด้านบน หนึ่งสอง หนึ่งหกสองศูนย์ด้านล่าง
สองศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์ข้างล่างครับ
ค่ะ
สี่สิบจุดครับพี่หมวย
ค่ะ เล่นตามกรอบเลยนะคะ
ครับ ได้ตามกรอบครับหุ้นจะเป็นลักษณะไซด์เวย์เพราะนั้นมันจะเป็นการเลือกตัวเล่นๆ
ค่ะ
เลือกเลือกตัวมาเป็นเล่นเป็นตัวตัวไปนะครับตัวครับหุ้นขนาดเล็กครับอาจจะ มีแทรกเข้ามาในสองอาทิตย์นี้ได้ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าสรุปสิ้นไตรมาสหนึ่งนี้เนี่ย
ใช่ใช่
ทั้งไตรมาสเลยนี่ตลาดเราจะเป็นยังไงบ้างคะ
จะอยู่ในกรอบเนี่ยครับผมคิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบเนี่ยครับ จนกว่าจะมีงบ มันจะมีข่าวเรื่องงบไตรมาสที่หนึ่งอาจจะมีแซมๆบ้างในช่วงปลายสัปดาห์ การคาดการณ์นะครับว่างบไตรมาสที่หนึ่งแต่ละบริษัทเป็นยังไง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตามคือการสู้รบระหว่างยูเครนกับ รัสเซียนะครับซึ่งณขณะนี้ก็ยังยังไม่ไม่ได้มี
ค่ะ
ข้อสรุปชัดเจนว่าจะจบยังไงนะครับอันนี้มันมีผลกระทบวงกว้างมากนะครับ
ค่ะ
ต่อเศรษฐกิจบ้านเรานะครับ ค่าเงินบาทเราก็อ่อนก็แปลว่ามีเงินไหลออกไปบ้างครับ ดังนั้นในในสองอาทิตย์สุดท้ายของปีนะครับมีโอกาสจะ ถึงไม่ไปไหนแล้ววิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยสูงมากครับ
ค่ะ โอกาสที่ตลาดหุ้นจะลงแรงอีกในเดือนนี้น่าจะมีโอกาสเห็นไหมคะ
เท่าที่ดูก็วันที่ลงไปแถวๆนี้ต่ำกว่าพันหกรอบเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ อันนั้นน่าจะเป็นจุดต่ำสุดของเดือนแล้วครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ไม่น่ามีนะครับแต่ที่ถ้าสักพันหกร้อยยี่สิบอาจจะหลุดไปถึงพันหกแต่ว่าไม่ ไม่ไม่ไม่ต่ำไปกว่านั้น
ค่ะ โอกาสเกิดการทำ Window Dressing หรืออะไรก็ตามปิดงบไตรมาสหนึ่งดันเซ็ตขึ้นนี่น่าจะมีโอกาสเห็นไหมคะ
นี่ครับนี่ครับก็ลุ้นอยู่ครับว่า ช่วง ช่วงใกล้ๆจะติดสิ้นไตรมาสนะครับสุดท้ายอาจจะมีราคาหุ้นขึ้นไปบ้างก็อาจจะขึ้นไป ทดสอบในกรอบ บนนะครับหนึ่งหกหกศูนย์ มันมันได้ถึงหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับกรอบอยู่ประมาณนั้น
ค่ะ ได้ค่ะ ยังคงมีมุมมองเชิงบวกนะคะ แล้วก็จุดต่ำสุดในเดือนนี้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วจากนี้ไปถ้ามีลงแรงๆก็พี่หมวยก็ซื้อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นจังหวะของการเข้าซื้อซะมากกว่าด้วยซ้ำหนึ่งหกสองศูนย์
ใช่ครับใช่ครับใช่
แนวรับแรกนะคะ แล้วก็ถ้ารับถัดไปจริงๆก็น่าจะ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมคะ
น่าจะพันหกเต็มที่แล้วมันกรอบล่างมันอยู่พันหกพันหกร้อยยี่สิบ
ค่ะ ได้ค่ะ
ข้างบนอยู่พันหกร้อยแปดหกร้อยหกสิบถึงพันหกร้อยแปดสิบจะยุ่งอยู่ในกรอบนี้ไประยะนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ กราบขอบพระคุณพี่เปียกมากๆเลยนะ สำหรับกลยุทธ์ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับพี่หมวยครับ
สวัสดีค่ะ พี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จาก ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ก็อย่างที่เห็นกันนะคะว่ากลยุทธ์ตลาดหุ้นไทยยังคงมีมุมมองเชิงบวกอยู่นะคะ เพราะว่าจุดต่ำสุดนะคะได้ผ่านพ้นไปแล้วค่ะที่โลที่หลุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ที่มีเรื่องของสถานการณ์นะคะ รัสเซียยูเครนแบบร้อนแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความผันผวนของแต่ละสินทรัพย์ค่ะ ส่งผลทำให้คิดว่าโอกาสนะคะที่จะหลุด หนึ่งพันหกร้อย ในเดือนหนึ่งที่เหลือนี้นะคะ สิ้นไตรมาสนี้นะคะ ก็คือเหลือเวลาประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้น ให้แนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ และ หนึ่งหกสองศูนย์ นะคะ จะเป็นจังหวะของการเข้าซื้อนะคะ แล้วก็ยังคงมองขึ้นกรอบด้านบน มีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งหกหกศูนย์ ที่กำลังเราจะชนตอนนี้ผ่านไปได้ที่ หนึ่งหกแปดศูนย์ ค่ะ เพราะฉะนั้นจังหวะกลยุทธ์ที่ย่อลงมาก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีของการทยอยเข้าซื้อหุ้นนะคะ รวมไปถึงสะสมหรือว่าเทรดตัวของ เซ็ต ห้าสิบ ได้ด้วยนะคะ ลงไปที่แนวรับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ สามารถเล่นขึ้นได้เพราะว่า downside จำกัดค่ะ เซ็ต ห้าสิบ long call นะคะ ตัวของ เอส ห้าศูนย์สองแปด ซี สองสองศูนย์หก เอ ค่า gearing สิบสี่จุดหนึ่ง sensitivity ศูนย์จุดแปดห้า ของค่า สองแปด Macquarie นะคะ ยังคงมีมุมมองเชิงบวกนะคะ เป็นกลยุทธ์สำหรับการเทรด ทีเฟก ในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนใครที่เทรดอยู่แล้วนะคะ เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะ ใครยังไม่เคยเทรดเลย สแกน คิว อาร์ Code มุมจอรับบทวิเคราะห์ฟรีทาง ไลน์ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ไทย